สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับไพศาลพระสมเด็จพระเครื่องพระสมเด็จ
ครับ
กับอาจารย์ไพศาลกับอาจารย์ออสในประเด็นที่ว่า ทำไมเราต้องใช้กล้อง 1000x หรือกล้องความละเอียดสูงมากกว่ากล้อง 10x ในการส่องพระ และทำไมเราต้องทดสอบด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ก่อนอื่นอาจารย์ไพศาลแนะนำตัวก่อนครับว่าเป็นใคร
ครับผมครับสวัสดีครับผมอาจารย์ไพศาลมุสิกโปดกนะครับจากการที่ผมได้ศึกษาพระสมเด็จมาสมเด็จ3วัดวัดระฆังวังกชโยมาประมาณก็หลายสิบปีและตำราเล่มเล็กเล่มใหญ่หลายครูบาอาจารย์นะครับถึงได้มีข้อสรุปออกมาว่า พระสมเด็จต่างๆเนี่ยที่เราใช้กล้องส่องกันมาเนี่ยเดิมทีเนี่ยเราใช้กล้อง 10x 10x เนี่ยเรามองได้ระดับหนึ่งนะดูได้ระดับหนึ่งว่าเป็นพิมพ์ทรงถูกต้องไหมพิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารอะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้มันก็ได้ระดับหนึ่งว่ามวลสารเนี่ยเราอยากจะชี้ชัดลงไปว่าเจาะลึกไปว่าอันนี้เป็นเนื้อดินซุปกอริงกำแพงนะนี่ว่านเกสร108นะอันนี้เป็น แร่เขาเรียกแร่เฮมาไทต์
อันนี้เป็นอัญมณี
แร่เลแร่อัญมณีครับใช่ครับอัญมณีหรือเขาเรียกว่ารัตนชาตินะฮะแล้วก็เฮมาไทต์เนี่ยก็คือ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่งเหล็กไหลไพดำ
เหล็กไหลไพรดำ
นี่คำว่าเฮมาไทต์เนี่ยมันมาจากเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งเฮมาไทต์หรือแมกนีไทต์ ซึ่งแตกสลายจากย่อมาจากร่างของไพไลท์ของแร่ไพไลท์และเฮมาไทต์เนี่ยจะไม่ค่อยมีแม่เหล็กจะเสถียรและจะไม่ค่อยแม่เหล็กแต่ที่มีแม่เหล็กพระสมเด็จที่มีแม่เหล็กติดเนี่ยคือแมกนีไทต์ นะที่นี่เป็นธรณีวิทยา
เราศึกษาไปถึงนั้นเลยว่าครับ
นะถึงตรงนั้นฮะถึงตรงนั้นเลยเรื่องธรณีวิทยามาในตัวด้วยว่าระหว่างแร่ต่างๆนี่และมวลสารต่างๆในพระสมเด็จเนี่ยทีนี้มาพูดถึงว่าพระที่เราใช้กล้อง
ครับ
10x เนี่ย
10x เห็นอะไรบ้าง
ระดับหนึ่ง การเราดูส่องกล้อง 10x เนี่ยเราก็เห็นว่าพิมพ์ทรงตำหนุกตำหนิระดับหนึ่งแต่ที่เราอยากทราบว่าอยากรู้ว่ามวลสารเนี่ยชนิดนี้คืออะไร ผงพุทธคุณหรืออัญมณีหรือรัตนชาติอันเนี้ยหรือผงซุ้มกอดินกำแพงเราจะมีกล้องขยาย 1000x กล้องเขาเรียกว่ากล้องไมโครสโคปหรือกล้องส่องขยายกำลังสูงนะฮะตัวนี้จะมาช่วยมากทำให้เราเห็นว่ามวลสารนี่ชัดเจนมากขึ้นอันนี้เป็นพุทธคุณอันนี้เป็นซุ้มกออันนี้เป็นว่านเกสร108แล้วก็อัญมณี
มีรอยยุบย่นเหี่ยวนิด
ยุบแล้วก็ที่สำคัญสุดธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับที่เราเห็นพิมพ์ทรงแล้วเราต้องมองว่ายุบแยกย่นหดเหี่ยวแห้งในองค์พระจะต้องมีครับในองค์พระโดยเฉพาะในพื้นพระผิวพระเนี่ย ข้างพระมีการมีซอกมีหลืบแล้วก็เกิดแคลเซียมคาร์บอเนตเกิดขึ้น
ครับ
ที่ผิวฝ้าที่องค์พระนี่นะเราเห็นเป็นผิวผ้าขาวนั่นน่ะเกิดจากว่าการระเหิดของฝ้าน้ำปูนจนทำปฏิกิริยาทางกายภาพเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตจากแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นแคลไซต์แล้วเวลาเราส่องกล้องเข้าไปโดยเฉพาะเราใช้กล้องพันกำลังสูง 1000x เนี่ยหรือ 1600x เนี่ยนะครับพอเราส่องไปปั๊บเนี่ย เราเห็นผิวพระพักท่านหรือซุ้มอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นมันวาวขึ้นมานั่นคือแคลไซต์ครับนั่นไหมฮะแล้วแคลไซต์
ครับ อาจารย์ขยับผ้าให้ดูนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างเลย
เนี่ยนะฮะ
โอเค
อย่างเช่นที่พระพัก
เอา เราหาพิมพ์ทรงก่อนพิมพ์ทรงง่ายเลย
พิมพ์ทรงนี้เป็นของมีกรอบกระจกที่เขาเรียกของหลวงวิจารณ์
ครับมีกรอบกระจก
นะครับ มีกรอบกระจกแล้วก็เป็นเม็ดดำอะไรต่างๆ
อันนี้เม็ดดำที่เห็นนี่คืออะไรอาจารย์
ที่ เม็ดดำต่างๆนี่คือเนี่ยเฮมาไทต์
ตัวนี้ เฮมาไทต์
เนี่ยหรือเหล็กไหลไพดำ
อันนี้ถ้าองค์นี้เนี่ยถ้าส่องนี้ปุ๊บแม่เหล็กดูดติด
ทีนี้คำว่าแร่เหล็กผมจะเรียนนิดนึงคำว่าแร่เหล็กดูดติดเนี่ยนะครับแร่เหล็กดูดติดไม่ติดเนี่ยพระสมเด็จไม่จำเป็นว่าแม่เหล็กดูดติดทุกองค์
ถ้า ครับ ครับ
คือเนื่องจากว่าเราบางองค์เราส่องไปเห็นมวลสารเนี่ยเราเห็นเลยว่าเป็นเม็ดแร่ดำมันวาวอันนั้นแหละฮะคือเขาเรียกว่าเฮมาไทต์ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดเป็นเฮมาไทต์
ครับ
แต่ถ้าที่แม่เหล็กดูดติดคือแมกนีไทต์ครับ
ครับ
ซึ่งแยกตัวร่างมาจากเป็นร่างมาจากแร่ไพไรต์ตระกูลเหล็ก
ครับ ครับ
แต่ทางสากลโบราณทางโบราณนะครับไม่ใช่สากลโบราณเขาเรียกว่าเป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่ง
ครับเหล็กไหลไพดำโอเค
เป็นแร่เป็นเหล็กไหลไพดำ ที่เขาเรียกกันมา
อาจารย์ตัวเหล็กไหลไพดำทำไมเขาใส่ไปเพื่อเพิ่มพุทธคุณหรือมีความเชื่อยังไง
คือโบราณเขาบอกอย่างนั้นนะครับว่าเป็นเหล็กไหลเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่ปู่โตเนี่ยท่านเวลาท่านเอามวลสารต่างๆที่มาประกอบเป็นพระสมเด็จจะเป็นเหล็กเป็นมวลสารมงคลทั้งนั้น
โอเค
จะดินจะบอกว่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินหลักเมืองอะไรท่านต่างๆทั้งหลายแหล่เหล่านี้ที่มาผสมลงไปเป็นพระสมเด็จเนี่ย
ครับ
แต่โครงสร้างหลักจริงๆของพระสมเด็จเนี่ยคือปูนปลวกหอย
องค์โครงสร้างหลักไปถึงประมาณ
โครงสร้างหลัก
90% หรือ 95%
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนั้นเป็นส่วนผสมโอเค
โครงสร้างหลักที่ว่าจะมีทั้งดิบและทั้งสุก
โอเค
เอามาเผาและไม่เผา
อาจารย์ปรับเราเห็นแร่เหล็กไหล
ครับ
ชนิดหนึ่งแล้วเราเห็นอะไรต่อ นี่ถ้าใช้กล้อง 10x เห็นไหมอาจารย์
ถ้าเป็นแร่ 10x นะฮะเห็นแบบนิดๆแต่ไม่มีเราจะไม่ค่อยชัดเจนว่ามันคืออะไร
ก้อน ครับ
การที่ว่าจะเจาะลึกลงไปในมวลสารนั้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
จะไม่เห็นอะไร
อ่า
เอายิ่งเอาองค์นี้อีกองค์หนึ่งดีกว่าจะได้เห็นชัดขึ้นมากขึ้น
อ๋อ ครับ
เห็นฮะ
นี้เราส่องหามวลสารเพื่อที่จะยุติว่าเป็นพระเก๊ไม่เก๊
นี่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยยิ่งมวลสารเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เม็ดขาวๆคือผงพุทธคุณแล้วที่แดงๆนี่ผมชี้ให้ดูเนี่ยแดงๆอย่างนี้นะเป็นดินซุ้มกอดินกำแพง
ครับ ครับ ครับ
และนี่พวกสีฟ้านี่เป็นเรียกว่าอัญมณีหรือรัตนชาติ
ครับ
นะครับพวกเนี้ยแล้วพระพักตร์จะมีมันวาวเกิดเนี่ยแคลไซต์ครับ
ครับ
ต่างๆแล้วจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเป็นแผ่นขาวใหญ่กว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นแผ่นขาวที่ใหญ่กว่า ผงพุทธคุณเนี่ยพวกนี้ก็เรียกว่าหินสบู่
หินสบู่
หรือภาษาธรณีวิทยาก็เรียกว่าทอ หรือ stone soapstone
อ่า
soapstone พวกนี้เป็นภาษาธรณีวิทยาพวกนี้ก็สีฟ้าเนี่ยพวกนี้อัญมณีเนื้อนะรัตนชาติ
ครับ ครับ ครับ
ต่างๆเนี่ยก็ดินซุ้มกอแพง
ดินซุ้มกออาจารย์ดินซุ้มกอกับอิฐแดงที่เผาเป็นอิฐมอญที่ใส่เป็นของเก๊เนี่ย
ฮะ
สังเกตต่างกันไง
อ๋อวิธีการสังเกตดินซุ้มกอนะฮะดินซุ้มกอเนี่ยนะเขาจะมีลักษณะมันวาวในองค์ท่านในตัวเขา
โอเคนะครับ ในตัวเขา
เนื่องจากว่าดินซุ้มกอมีอายุ 600-700 ปี
ครับ
แก่กว่าผงพระสมเด็จอีกในขณะที่พระสมเด็จเกือบ200 ปี100 กว่าปี150
ครับ
ปีอัพนะครับ
ลักษณะคือ
แล้วก็ถ้าดูจะมีมันวาวในองค์ในเนื้อดิน
เราเจาะลึกไปที่ก่อนดิน ใน เนื้อดินอีกก้อนเนี่ยอาจารย์ขยายให้ดูชัดเจนนิดหนึ่ง ดินซุ้มกอนะครับตรงนี้
อันนี้ฮะ
ถ้าเป็นดินเผาทั่วไปนี่มันจะอีกแบบหนึ่ง
จะแห้
แห้งๆอีกแบบหนึ่ง
งๆไม่มีมิติ
ครับผม
ไม่มีมิติแต่ถ้าเป็นดินซุ้มกอนะฮะเป็นเม็ดที่มามีการมาบดที่ปู่โตท่านมาบดรวมกับพระสมเด็จเนี่ยจะมีมันวาวในองค์ท่านถ้ามองเข้าไปแล้วเนี่ยมันวาวแล้วมีเก่า 600-700 ปี
ครับ ครับ โอเค
นะครับ อะไรต่างๆในนี้มี ประกอบอยู่ในองค์ท่าน
ครับ
ดินซุ้มกอที่บดใส่ลงไปแล้วก็อัญมณีรัตนชาติ
ครับ
และองค์นี้จะเห็นมีแร่แมกนีไทต์หรือเขาเรียกได้สองอย่างเฮมาไทต์หรือแมกนีไทต์แต่ถ้าเฮมาไทต์แม่เหล็กจะไม่ค่อยดูด
ไม่ค่อยโดดว่าจะอ่อนมาก
จะอ่อนมาก จะอ่อนมากแต่แมกนีไทต์แม่เหล็กจะดูดปึ๊บติดเลย ไม่ทราบแม่เหล็กไม่ได้เอามาเนอะ
โอเคไม่เป็นไรอาจารย์การทดสอบด้วยแม่เหล็กหลายคนบอกว่าออกทะเลมันเชื่อได้ยังไงบ้างอาจารย์ใช้ได้ไหม
เนี่ย ครับ คือ
เบื้องต้นใช้ได้
อย่างที่ผมเรียนแล้วตอนแต่เบื้องต้นฮะ
ครับ
ว่าแม่เหล็กเนี่ยพระสมเด็จบางแต่ละองค์แต่ละองค์ไม่บางองค์ก็มีแม่เหล็กบางองค์ไม่มีแม่เหล็กแต่ยิงส่วนมวลสารประกอบเนี่ย
อ่า
มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่หลวงวิจารเนี่ยท่านมาบดใส่ให้ปู่โตเนี่ยมาบดใส่ลงไปก็คือเหล็กไหลไพดำอันเนี้ยที่ว่าแร่เฮเมอร์ไทต์ก็ดีหรือแมกนีไทต์ก็ดี
ครับ ครับ ครับ
นี่มาที่มาเดียวกันมาจากไพไรต์
ครับ
อันเนี้ยแต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเฮเมอร์ไทต์แม่เหล็กจะดูดอ่อนมาก
อ่า
ถึงทำให้พระสมเด็จบางองค์เนี่ยทำไมไม่ค่อยติด
อ่า
ทั้งที่มีแร่เหล็กไหลเหมือนกัน
เอาเป็นคนละกลุ่มกัน
ที่มาอันเดียวกันแต่ว่า โอ้ดีเลยฮะ
เนี่ยนะครับเนี่ย
เนี่ยแล้ว
เราทดสอบได้บางเบื้องต้นได้
เราจะเทียบไปเห็นเลยว่าอย่าง พระสมเด็จ เนี่ยทั้งที่มีแร่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูว่า
แต่ต้องใช้แม่เหล็กพลังแรงถึงจะแสดง
ใช่ครับแม่เหล็กแรงเนี่ยอันนี้นะฮะ
ครับ
ผมจะทำทดลองให้ดูนะครับว่าถ้าพระสมเด็จองค์เกศโย9ชั้นเนี่ย ทั้งที่เขาก็มีแร่เหล็กไหลอยู่ มีอยู่ผสมอยู่แล้วแต่เห็นได้ยากมากแต่ไม่ค่อยมีแล้วเราแม่เหล็กกำลังสูงเนี่ยออกไปจะไม่มีติดเลย แต่ในขณะที่องค์เนี้ยที่มีเหล็กไหลกำลังที่มีแร่เหล็กหรือแมกนีไทต์หรือเฮมาไทต์เนี่ยปึ้ง เห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยจะติดมาเนี่ยแสดงให้รู้ว่าองค์เนี้ยมี
ใส่คนละอย่างกันใส่
ใส่คนละอย่าง
ครับแต่ใส่เหมือนแต่ใส่ในตระกูลเดียวกัน
คืออย่างที่ผมเรียนแล้วมันมาจากตระกูลเดียวกันก็คือมาจากไพไรต์และแยกมาเป็นเฮมาไทต์กับ
ครับ
แมกนีไทต์
โอเคจะใช้กล้อง 1000x ส่องอะไรต่อ
แล้วก็ ดูหามวลสารพิมพ์ทรง
ครับพิมพ์ทรงนี้
มันวาวคือมันวาวคือแคลไซต์คือวิทยาศาสตร์พิสูจน์อีกสองข้อนะครับ
พิมพ์ทรงง่ายๆ ครับผม
พิสูจน์2ข้อก็คือว่าเราส่องเข้าไปปั๊บเนี่ยเราเห็นผิวมันวาว
ครับ
ตามซุ้มเห็นไหมฮะ
ครับ
ตามซุ้มต่างๆตามพระพักตร์ตามลำพระองค์
ครับ
ลำตัวจะมันวาวอันนี้คือแคลไซต์ที่เสถียรแล้วจากเดิมจากแคลเซียมคาร์บอเนต CaCO3 จนมาเป็นแคลไซต์เสถียร
ครับ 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 ครับ
อันนี้นะฮะ อันนี้แล้วพอเราเห็นวิทยาศาสตร์ อย่างผมที่ผมบรรยายเรื่องพระสมเด็จเนี่ยผมจะสอนบรรยาย3อย่างก็คือว่าธรรมชาติวิทยาก็คือยุบแยกย่นหดเหี่ยวแห้ง
ครับ
อิงประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์คือยุคพศ ยุคต้นจะยุคของรัชกาลที่3ยุคกลางรัชกาลที่ 4ยุคปลายรัชกาลที่5 3ยุคกลางยุคปลายรัชกาลที่4กับ5นะครับตรงนี้การสร้างพระพิมพ์ทรงตรงนี้ผมได้ขมวดเข้ามาให้คนผู้ศึกษาพระสมเด็จง่ายขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเป็นนวัตกรรมใหม่
เดี๋ยว ครับ ครับ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์พูดอีกคลิปหนึ่ง
ฮะ
พูดถึงกล้อง 1000x ต่อ
ทีนี้ 1000x อยู่นะฮะว่า เรามาพิสูจน์กันอีกอย่างหนึ่งว่าพอ 1000x เนี่ยเราจะขยายเห็นว่าเมื่อเราหยอดน้ำยาทางวิทยาศาสตร์เข้าไปน้ำยาที่ผมได้รับอนุสิทธิบัตร
เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องน้ำยาอีกนัดหนึ่งอาจารย์นี้
จาก ที่ผมจะหยอดน้ำยาไหมฮะ
อาจารย์หยอ ดด้วยหยอดทดลองนิดหนึ่งด้วยกล้อง 1000x เราจะหยอดน้ำยาเพื่อทดสอบบางอย่าง เราทดสอบอะไรครับอาจารย์
นี่ 1000x นะฮะในกล้อง 1000x เนี่ยจะเห็นในการที่พอผมหยอดน้ำยาปั๊บปฏิกิริยาทางกายภาพจะเกิดฟองฟู่ขึ้นมา
เห็น ครับ
นะฮะผมจะหยอดให้ดู
ครับเราหยอดแค่สะเก็ดนิดๆเองนะครับว่ามี
ครับคือเวลาการหยอดผมจะไม่หยอดที่หลังพระคือบางครั้งพระจะด่าง คือข้างๆพระ นะฮะ
นี่นะครับหยดน้ำเราจะเห็นโมเลกุลของอ๋อ
เห็นไหมฮะ เราจะเห็นโมเลกุลแล้วก็ต่างๆฟองที่ฟองฟู่ทำปฏิกิริยากายภาพคือเรื่องพระสมเด็จนี่นะฮะโครงสร้างหลักของปูนเปลือกหอยเนี่ยจะเป็นด่าง
ครับ
เมื่อเจอกับกรดอ่อนๆเนี่ยจะทำปฏิกิริยากายภาพแล้วฟองที่ขึ้นมานี่เรียกฟองคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ครับ
เกิดจากการที่ผสมระหว่าง ที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตผสมระหว่าง CaO แคลเซียมออกไซด์บวกกับ CO2 เป็น CaCO3 ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตตัวนี้แล้วพอเรา
ครับ อันนี้เราทดสอบ
ทางวิทยาศาสตร์ครับ
ทางวิทยาศาสตร์ด้วย
พอเราหยอดน้ำยาลงไปปั๊บฟองที่ขึ้นมานี่คือฟองคาร์บอนไดออกไซด์
ครับถ้าเป็นผ้าใหม่ไม่ขึ้นหรือไง
พระใหม่ก็ขึ้นครับแต่ลักษณะฟอง
แต่ขึ้นลักษณะของใหญ่กว่า
จะเล็กๆเล็กๆเล็กๆก็กระจายหายไปเร็ว
อ๋อ
แต่ถ้าพระเก่าเนี่ยจะขึ้นมาอยู่แล้วค้าง ฟองจะค้างอยู่นานๆค้างนานๆแล้วจะมีขึ้นอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่าพระสมเด็จที่ทำมา100
อ๋อ
กว่าปี150 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะตกผลึกซ้อนจากข้างล่างลงมาอยู่ที่ผิวข้างบน
ครับ
ตกผลึกขึ้นมาและนี้พระใหม่เนี่ยจะมีเนื่องจากว่าเป็นปูนแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกันแต่ว่ายังอายุยังน้อยอยู่
ยังน้อย
ติดกับฟองที่มันจะเม็ดเล็กๆแล้วก็ค่อยไม่นาน
อ๋อ
แต่มีฟองเหมือนกันที่เขาพูดบอกว่าทำไมก็หยอดน้ำยาก็มีพระใหม่พระเก่าก็มีฟองทั้งนั้นแต่วิธีการสังเกตฟอง
นี่ แต่ให้เราสังเกตเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องน้ำยาที่อาจารย์คิดอีกอันหนึ่ง
แล้วเนื้อมวลสาร และเนื้อมวลสารด้วยครับมวลสารด้วยแล้วก็เราต้องดูมวลสารและยุคต้นพระยุคต้นฟองอย่างหนึ่งยุคกลางฟองอย่างยุคปลายฟองอย่างหนึ่ง
นี่
และพระใหม่อีกอย่างหนึ่ง
โอเคอาจารย์ออสทำไมอาจารย์ต้องใช้กล้อง 1000x ส่องในมุมของอาจารย์
ในมุมผมเนี่ยผมมองว่า
อาจารย์ออสเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย ครับ
ถ้าเราใช้ 10x เนี่ยมัน ความ มุมกว้างเขาไม่ได้ และการดูเนี่ยดูได้เฉพาะคนดูได้คนเดียว
ดูได้คนเดียว
ใช่แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เอากล้อง 1000x เข้ามาดูกล้อง 1000x เข้ามาช่วยดูเนี่ยทุกคนสามารถดูได้หมด
พร้อมกันในพระองค์เดียวกัน
บอกในพระองค์เดียวกัน การส่องดูทุกคนเห็นหมด
เถียงกันได้
เถียงกันได้
เถียงกันได้ถ้ากล้อง 1x นี่กล้อง
ใช่
10x เถียงกันไม่ได้
เราเถียงกันไม่ได้เพราะดูได้คนเดียว
ดูได้คนเดียวอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยใช่ไม่ใช่
เห็นหมดเลยนะมองเหมือนดูหนังเลย
อย่างนี้เราได้เห็นหมดเลย แล้วก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรกันจะดูเนื้อหาอะไรกันเราคุยกันได้หมด
คุยกันได้หมดแต่ก่อนนี้เราบอกเฮ้ย
มันกว้าง
10x ดูตรงนี้เลยผมว่าให้พี่ดูทีนึงแล้วพี่เห็นไม่เห็นหรือก็ไม่รู้อีก
ใช่ ใช่ เพราะว่าแม้แต่ว่ากล้องพันเอ็กเนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะสมเด็จพระระฆังเดียว
ครับ
เนื้อเหรียญก็สามารถดูได้
ถ้าเนื้อเหรียญจบเลย
จบเลย
<laughs> ถ้ากล้อง 1000x ไปส่องพื้นเหรียญนี่จบเลย
เห็ นกันเลยจ่า
ไม่ต้องไปดูขอบเลย
ไม่ต้องไปดูกันมากแล้วนั่งดูมันดูพร้อมกันได้
ไม่ต้อง มันดูพร้อมได้พระเจ้าได้
เราเห็นธรรมชาติความเก่าของพระไงฮะทุกอย่างธรรมชาติความเก่าของพระหลักเลยธรรมชาติความเก่าของพระจะพระโลหะจะพระเนื้อดินจะพระผงพระกรุอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ธรรมชาติความเก่าของพระเราดูออกไหม
ธรรมชาติความเก่าของพระเราเห็นหมดเลย เราเห็นหมด
ใช้กล้อง 1000x เข้าไปจับ
ธรรมชาติความเก่า เห็นหมดเลยฮะไขเขยขึ้นมาแล่เลออะไรต่างๆ
แล้วความธรรมชาติของพระ
เห็นชัดเจนเลย
เราจะเห็นกันแบบชัดมาก
เนี่ย
มันทำได้หรือไม่ได้
อาจารย์ ขออาจารย์ก่อนอาจารย์ไพศาลใช้กล้อง
ครับครับ
1000x มาพศไหน
ก็ตอนที่ผมเปิดบรรยายตั้งแต่ เริ่มแรกเลย เปิดบรรยายที่ไทย PBS ผมเปิดบรรยายที่เป็น6
อ่า
ปีที่แล้วฮะ6 ปีก่อน
อ่า อ่า
เขามาตรวจพระกันมาทั่วประเทศเลย
อ่า
ผมจัดอยู่หลายครั้ง
ครับ
ผมออกใบเซอร์ไปออกใบรับรองประมาณ 3,000 กว่าองค์
ครับ
ในตอนนั้นนะฮะแล้วก็เผอิญจังหวะไทย
ครับ
PBS ก็เปิดปิดซ่อมบำรุงห้องแล้วก็สถานที่เขาเลยเราหยุดตรวจพระไป
ครับ ครับ
แล้วเราทำให้ได้เห็นว่าเราได้เห็นพระเยอะมากที่พระแท้ๆของพระที่ปู่โตปลุกเสกนะฮะมีอยู่เยอะมากที่เห็นเนี่ยอะไรต่างๆแล้วเราทำให้เราได้ข้อสรุปจากการศึกษาตำรามาก็เยอะหลายเล่มทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่ครูบาอาจารย์หลายๆครูบาอาจารย์นะครับเรามาประกอบกันเข้ากับที่การที่เขียนหนังสือทางทฤษฎีและเราเห็นพระจริง
อ่า
ตรงนี้มาผนวกและสรุปได้เลยว่า เราวิธีการที่เขาพูดกันว่าพระสมเด็จศึกษายาก หาข้อยุติยากแต่ผมหาข้อยุติได้เป็นรูปธรรมออกมาเป็นนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น
ครับ
ว่าพระเราต้องมาแบ่งเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลาย เราจะเห็นว่าพิมพ์ของยุคต้นเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ยุคกลางเป็นอย่างนี้นะยุคปลายยังมีให้เห็นอยู่อย่างเช่นพิมพ์ยุคต้นอย่างเงี้ยณขณะนี้เจ้าคุณเที่ยงเจ้าวัดวัดระฆังองค์ปัจจุบัน
อ่า
มีโชว์กรอบรูปใหญ่อยู่หน้าพิมพ์หลวงศิษย์ยุคต้นแล้วผมก็เลยเป็นมาบทเรียนของผมว่ายุคต้นพิมพ์หลวงศิษย์อย่างนี้นะจะมีหาอยู่คุณยังหาได้อยู่ยุคกลางหลวงวิจิตรนฤมลซึ่งเป็นหัวหน้าช่างสิบหมู่
ครับ ยังหาได้
ก็ยังหาได้อยู่
ไม่แพง
ก็ราคาถ้าคนดูเป็นแล้วอย่างที่ผมฟังบรรยายผมไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไปเดินตามแผงคุณจะเห็นเลยแล้วหน้าผมจะมาร้อยเห็นแล้วเนี่ยยุคต้นอ๋ออาจารย์ไพศาลบอกว่านี่เป็นอย่างนี้แล้วธรรมชาติความเก่า
เก็บได้ อ่า
ผมธรรมชาติความเก่าว่าเก็บได้เลยครับราคาไม่สูงด้วย
อาจารย์น็อตของอาจารย์นี่ใช้สองกล้องด้วย 1000x ตอนไหน
พันเอกตอนผมมาศึกษาต่อจากอาจารย์
อ่า
แล้วมาดูว่ามันดู ง่ายชัดเจน
แปลกตาชัดเจน
ชัดเจนมาก
คือการส่องพระนี่เราต้องการความชัดเจน
ใช่ครับต้องการความชัดเจนให้คนได้ศึกษาด้วยตัวเอง
อ่า
เป็นด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่ต้องฟังเขาเล่ามาอย่างงู้นอย่างนี้พระสมเด็จมีแท้เป็นยังไงยังไงของเขาคือผมเนี่ยลึกและกว้าง
อ่า
แล้ววงการที่เขานิยมอยู่เนี่ยผมก็ยึดวงการนิยมว่าอย่างพิมพ์ใหญ่เนี่ยนิยม5พิมพ์มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์เกศพุทธสารแซ่ปกโพผมก็ยึดของคุณแต่จริงๆแล้วบางพรมมี10พิมพ์
อ่า อ่า อ่า
บางพรมไม่มี 10 พิมพ์อ่ะทำไมแล้วมีเพิ่มเส้นมีพิมพ์สังกติ
ไปหายไปไหน
เส้นได้ฐานคู่อกเสียนบาทสายญาติเพิ่มมาอีก5พิมพ์ซึ่งมากกว่าต้นแบบอีก
อ่า อ่า
แต่จริงๆอ่ะต้นแบบนะครับวัดระฆังเขามีทุกพิมพ์ครับ โดยการต่างที่เนื้อแล้วที่ผมบรรยายผมอยากเปรียบเทียบไปเห็นเลยว่าเนื้อของว่าวัดระฆังไม่มีพิมพ์เส้นได้ผมมีเส้นได้มาเปรียบเทียบเนื้อวัดระฆัง
อ่า
มีมาด้วย
ครับ
แล้วก็สังกติดูยังไงสังกติวัดระฆังไม่มีแต่มีทุกพิมพ์มีหมดที่วัดระฆัง
อาจารย์ ในมุมของอาจารย์เนี่ยการศึกษาสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นไหม ทั้งการจริงหน่อยอาจจะมีเครื่องตรวจสอบอายุ
ครับ
ทั้งอะไรหมดทุกอย่างเพื่อยุติว่าเป็นยังไง
ประกอบกันครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วของผมเนี่ยจะยาวหน่อยผมตรวจพระสมเด็จด้วยผมดูพระสมเด็จด้วยธรรมชาติวิทยา
อ่า ธรรมชาติวิทยา
อิงประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
และวิทยาศาสตร์ช่วยสรุป
วิทยาศาสตร์ช่วยสรุปเราต้องถ้าใช้ตาเดียว
ครับ สามอย่างเลยฮะ
ถ้าใช้ตาเดียวๆเชื่อไม่ได้เลยเด็ก
ครับคือตาเนี่ยบางทีต้องผู้ชำนาญเท่านั้นอย่างผมเห็นเนี่ยผมรู้แท้
เพราะชำนาญ
เฉพาะชำนาญแต่นี่ผมต้องการให้หลากหลายท่านที่ศึกษาอยากรู้พระสมเด็จมีพระสมเด็จไว้บูชาเนี่ยได้มีความรู้หลากหลายด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองว่าพอเห็นพระสมเด็จดูว่า
อ่า ครับ
คือผมถึงคำบอกนี้ฮะว่าถ้าคุณเป็นพระ สมเด็จพิมพ์โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ถ้าคุณจำพิมพ์ของยุคได้สี่พิมพ์
ครับ
ยุคต้นยุคกลางยุคปลายจำแค่4พิมพ์ก็พอ
อ่า
คุณสามารถดูพระเป็นได้เลยแล้วเป็นแม่แบบเป็นต้นแบบเป็นครูแล้วไปดูบางขุนพรหมก็ได้ดูเกศชโยก็ได้ผมนิยมอย่างบางคือต้นแบบวัดระฆังครับเป็นหลัก
ครับ
ถ้าเป็นหลักถ้าวัดระฆังแม่นบางพรหมก็ได้วัดเกศชโยก็ได้
อาจารย์สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยผมจะเข้ามาศึกษาในเพจหรือเฟซหรืออาจารย์ได้ยังไงหรือเปิดอบรมยังไงครับ
อ๋อของผมเนี่ยเปิดที่นี่ที่เป็นมาเปิดเป็นไพศาลพระเครื่องพระสมเด็จนี่นะฮะ
อยู่ตรง
เราจะเปิดเราอยู่ตรงติดกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธินเนี่ยนะครับติดกับกำแพงไทยพาณิชย์เลย
ครับผม ครับ
นะครับเราจะเปิดให้ เซอร์พระใบรับออกใบรับรองให้เนี่ยทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์
ครับ
และนี่ท่านใดที่ว่ามีความประสงค์ที่อยากจะเรียน
ครับ
จะมาฟังอบรมนะก็มาลงทะเบียน
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรุ่นๆไป
ครับ
ในตรงนี้
การลงทะเบียนของอาจารย์นี้เดือนหนึ่งกี่รุ่นหรือนั้นครบจำนวน100 หรือฮะ
เราเพิ่งเนื่องจากเราเพิ่งเปิดที่นี่จากประสบการณ์ที่ผมเล่านิดนึงว่าผมเปิดสอนมาตอนที่ผมอยู่กับพระบ้านเก้า
ครับ ครับ
ผมเปิดสองหรือสามรุ่นแล้วมีรุ่นหนึ่งที่ท่านอาจารย์อัครเดชผมเอ่ยชื่อนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่ออัครเดชสินสลกซึ่งท่านเป็นอาจารย์ผู้เรียบเรียงพระสมเด็จประธานุกรมอนุรักษ์พระสมเด็จ
ครับ อ่า
ท่านมานั่งให้เกียรติมานั่งฟังบรรยายผม
ครับ
มาทั้งทีมงานทางภาคเหนือ นะครับ
อาจารย์อะไรเมื่อกี้นะอาจารย์
อัครเดชกิษณอิโล
อัครเดชเนี่ยที่หลายคนแบบว่าคนวงการอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องตลกแต่อาจารย์อัครเดชนี่สุดยอด
สุดยอดครับเป็นคนเขียนตำราพระสมเด็จครับเป็นเขียนอนุรักษ์ประธานุกรม พระสมเด็จ
เขียนได้ดีเขียนได้ดีด้วย
หลายปีแล้วครับเขียนได้ดีครับละเอียดมาก
ครับ
ดีมากแล้วผมก็อ่านตำราของท่านมาเหมือนกัน วันที่ท่านมาอบรมกับผมผมก็บอกว่า ถามว่า
อาจารย์มาอบรมกัน
อาจารย์มานั่งฟังบรรยายผม
จาก
ในความรู้สึกผมไม่เกิดความรู้สึกเหมือนว่าแต่ผมถือว่าผมรู้เลยว่าการบรรยายพระสมเด็จจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ความรู้ที่ได้มาที่สั่งสมกันมาเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็ระดับหนึ่งแล้วที่ท่านสามารถเขียนตำราได้แต่ผมเขียนไม่ได้ไม่ใช่อย่างท่านแต่ผมอ่านของท่าน
ครับ
ผมจะบอกเลย อาจารย์ของอาจารย์อัครเดชผมก็อ่านอาจารย์เขียนดีมากครับท่านก็นั่งฟัง
แล้วเขาก็มาฟังอาจารย์ทำไม
เนี่ย
<laughs> คือการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยถ้าเราไปทุกสำนักหรือทุกที่เนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้พูดยังไงคนนี้พูดยังไงแล้วมาขมวดเอาเป็นความรู้
ใช่ครับ ผมยังนิยมชมชอบท่านเลยว่าเป็นน้ำก้นแก้วผมเองก็น้ำก้นแก้วผมพร้อมที่จะเติมตลอดว่าถ้าผมมีความรู้ที่ผมบรรยายไปนี้นะฮะถ้าท่านใดที่มีความรู้ชัดเจนกับผมมีตำราที่ว่าบ่งบอกว่าใช่ผมจะเติมตรงนั้นเข้าไปผมจะล้างของผมออก
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้าตราบใดที่ยังลบล้างความรู้ผมไม่ได้ผมก็จะยึดของผมบรรยายต่อไป
อ่า
ตรงนี้ฮะและผมยินดีที่จะถามทุกคำถามในเรื่องพระสมเด็จ
ครับ อ่า
อิงไปถึงวังหน้าแต่ผมจะยึดหลักวัดระฆังบางขุนเกศโย
อ่า
ผมจะทั้งสามวัดเนี่ยยินดีที่จะตอบทุกคำถามที่ท่านใดสงสัย
ครับ แต่ถ้ามีอย่างกรณีวังหน้าสมเด็จสายวังเราก็ต้องไปหาความรู้จากสายเขา
ครับคือมันจะโยงกันได้เพราะเรารู้อยู่ว่า
อ่า
สายวังหน้าเนี่ยเรารู้นี่ว่าหัวหน้าช่างสิบหมู่คือพึ่งจิตปฏิมากรเนี่ยก็คือ
อ่า
หลวงวิจิตรนฤมล
ครับ
นะฮะเป็นหัวหน้าช่างสิบหมู่แล้วหลวงอาจารย์นิรมัยหลวงอาจารย์เจรนัยหรือเฮงเนี่ยท่านเป็นละช่างทองราชสำนักซึ่งไปช่วยหลวงวิจิตร
ครับ
ในการสร้างพระสร้างอะไรต่างๆเพราะนั้นแม่พิมพ์บล็อกของ
ครับ
วัด วังหน้าเนี่ยมาก มีทั้งผสมประดับพลอยประดับอัญมณีอะไรต่างๆโอ้โหตรงนั้นน่ะเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกคลิปหนึ่งต่างหาก ว่าอาจารย์มีความคิดกับสมเด็จวังหน้ายังไง
นะแล้วตรงนั้นต่างๆแล้วกรมท่าอะไรต่างๆเนี่ยผมจะกรมท่า
ยังมีเยอะอีก
เยอะ ยิ่งถ้าที่สำคัญที่สุดแล้วผมจะเรียนทราบว่าคนอ่านเยอะนะฮะอ่านหนังสือเยอะตำราอ่านมาเล่มไหนปีไหนตั้งแต่ย่อมได้เปรียบแต่ที่สำคัญยังสรุปจบไม่ได้ครับ
ย่อมได้เปรียบ คือยังต้องศึกษาต่อไป
คืออ่านเยอะครับ คือต้องเห็นพระจริงๆเยอะๆครับ
ครับ ครับยังต้องศึกษาเรื่องสมเด็จอยู่
ตำราเยอะเก่งครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งแต่ต้องเห็นพระเยอะๆครับแล้วถึงจะข้อสรุปมาเขียนตำราได้ใหม่ถ้าตราบใดอ่านเยอะ มโนครับเพราะอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์เก่าๆที่ผมศึกษามาจะเป็นอาจารย์ของตรียมวายจะชลัมโชติช่วงจะประชุมกันวัด
อ่า
จะ ฉันทิศกระแสศิลป์ พวกนี้ผมศึกษามาแล้วแล้วก็อำมาตย์ตรีโกษาธิบดี
อ่า
พวกนี้ผมจะทราบได้ทันทีแล้วไม่มีใครถูกหมดครับ
แต่เป็นข้อมูลที่ดี
เพราะผม เป็นข้อมูลที่ดีแต่ว่าเรามาเปรียบเทียบนะฮะเรามา compare เรามาเปรียบเทียบดูว่าของใครจริงของใครไม่จริงเพราะผมจะทราบ
ครับ อันนี้อาจารย์เป็นนักอ่านคนหนึ่ง
ผมก็อ่านนักอ่านคนหนึ่ง
ก่อนจะเป็นหนังสือนี้อาจารย์เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปสรุปนิดนึงว่า
ครับผมอ่านมาเยอะมาก นะฮะ
ทำไมเราต้องใช้กล้อง 1000x สั้นๆ
เพื่อให้ดูมวลสารให้ชัดเจนมากขึ้นว่ามวลสารอันนี้คืออะไรนี่พุทธคุณนะนี่อัญมณีหรือรัตนชาตินี่เป็นเหล็กไหลไพรดำหรือเฮมาไทต์ก็ดีหรือแมกนีไทต์ก็ดีทำให้เราเจาะลึกลงไปว่าต่างๆมวลสารต่างๆที่เกิดขึ้นและเป็นหินสบู่ที่เป็นแผ่นอะไรต่างๆแผ่นเหลืองแผ่นฟ้าแผ่นสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ประกอบกับมีน้ำยามาช่วยพิสูจน์อีกอันหนึ่งว่าบ่งบอกให้เป็นพระแท้ถ้าพระเนื้อเรซินนะฮะถ้าเราหยอดน้ำยาลงไปแล้วเนี่ย โดยการที่เราขึ้นกล้อง 1000x เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นพระไม่แท้เนี่ย ผมก็มีมาให้ชมเหมือนกันพอเราหยอดไปปั๊บน้ำยาจะไหลเลย
ครับครับ
ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยถ้าดูด้วย 10x เนี่ยถ้าดูด้วย
มองไม่เห็น
10x นะฮะจะดูเหมือนพระแท้เลย เหมือนพระแท้เลยแต่ถ้าเข้ากล้องขยายกำลังสูงไปแล้วเนี่ยนะฮะเราเห็นเลยธรรมชาติอะไรต่างๆมวลสารทำได้ใกล้เคียงและแต่ถ้ามีน้ำยาช่วยสรุปอีกหน่อย
จบเลย
ถ้าน้ำยาสรุปปั๊บเราจะรู้ว่านี่เนื้อเรซินเนื้อปูนปลาสเตอร์หรือปูนปลอกหอยกันแน่แต่ถ้าเป็นเรซิน
ครับ
ปูนปลาสเตอร์น้ำยาจะไหล
อาจารย์เอาละครับทำไมต้องใช้สรุปสั้นๆครับทำไมต้องส่องด้วยกล้อง 1000x หรือ ความละเอียดสูง
<coughs> มันเป็นอะไรที่แบบผมมองว่าคนสมัยใหม่รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้
ต้องการคำตอบที่ชัดเจน
ต้องการที่ชัดเจนและก็ปรับเข้ากับยุคสมัย
แค่นี้ครับสวัสดีครับ